อ๋อนี่บอกช่อล้วนเหรอ
อืมแบบล้วน
สำหรับคนที่แบบ ไม่อยากกินแป้งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่สดสดบะช่อติดมันแทรกมันนิดๆลุยครับ
มันต้องมีมันแหละเอาจริงถ้าจะกินให้อร่อยอ่ะ
ก็ดี ต้องสั่งอันนี้
กินแล้วก็ไปออกกำลังกายเอา
อืม
หรือไม่ก็กิน ดับเบิลยู ที ฟรีของของโอป้าแล้วว่าดีนะคะ
ใช่ครับ
ช่วยช่วยในการเผาผลาญได้
โอ้โห เฮ้ยอร่อยมากๆก็ดี ดีมากๆอือหือลุยฮะ เป็นหนักมากเดี๋ยวเราดูช่วง
ตอนนี้อยู่ที่ถนนจันทร์นะฮะพาคุณวดีมาลุยร้านเจริญพุงโภชนาคุณวดีอยากกินมากร้านนี้ร้านนี้เป็นร้านที่เครื่องครบมากนะครับดูดิมีเพียบเลยอ่ะเครื่องในต่างๆมีตับมีหัวใจมีโอ้โหมีกระเพาะมีไส้มีอะไรก็ขอพริกขอช้อนให้ช้อนหนึ่งใส่เข้าไปเลยเต็มๆนั่นแหละโอเค แซ่บๆมาเลยครับจัดมา เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับ เรียบร้อยแล้วแล้วคลุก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 นะฮะแบบนี้ เรียบร้อยครับพร้อมลุยแล้ว
นี่วุ้นเส้นต้มยำนะครับโอ้โห ร้านนี้เป็นร้านที่เครื่องครบมากๆแล้วเขาบอกแซ่บแบบไม่ต้องปรุงโอ๊คขอแบบพริกคูณสองไปแล้วเมื่อกี้ขอชิมกันเลยนะหมูสับมา
พริกคูณสองเลยเหรอ
อร่อย วุ้นดีอร่อยมากแต่ขอคูณสามแล้วกัน
โอ้ บ้าบอ
เฮ้ยอร่อยจริงๆร้านนี้โอ้โหมาไม่ได้โดนนานแล้ววุ้นเส้นต้มยำ อืมสีแดงตับเสื้อนะฮะมาครับลุยฮะ
สั่งมาทีเดียวสามชามเหรอ
หอมมะนาวมากเด็ดมากมาชามหนึ่งมันเลยครับขอบคุณครับ
สั่งมาสี่ชาม
อันนี้บะช่อบะช่อบะช่อต้มยำ บะช่อยำบะช่อยำฮะมานั้นมานี่ลุยฮะ อืม
อร่อยไหม
มากๆโอ้โห
ดีเลย
อืม
มีทั้งต้มยำมีทั้งแห้งมีทั้งบะช่อบ้าบอไปหมด
ใช่ดิ เครื่องเขาแน่นมากเลยอ่ะโอ้โห
หรือตับชิ้นเบิ่ม
ตับใหญ่มาก ตับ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 เลยมา
ใจเย็นๆค่ะ
อร่อยจริงอ่ะลุยฮะ อืม อืมค่อยค่อยค่อย
อันนี้ไข่ต้องสั่งต่างหากใช่ไหม
ต่างหากครับ
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่มต่างหากนะจ๊ะ
ห้าบาทห้าบาทลุย อืมอืม รู้สึกดีมาก
จ้ะ
ลุยฮะ
วุ้นเส้นสองทีหมดชามแล้ว
อืม
นี่หลายอื้อหือแล้วนะ
ดีมาก ขอกระโดดเนี่ยนี่ บ่าแห้งยำ นี่อันนี้มีความเดือด
อืมเออดูพริกเยอะ
นี่บ่าแห้งยำนะฮะอันนี้
เส้นแบนเส้นแบน
เส้นป๊อกเส้นป๊อก
อ๋ออ๋อเออเออเออ
อืมบะหมี่ป๊อกลุยฮะ อืม เข้มข้นมาก เป็นหนึ่งร้านที่แบบไม่ต้องปรุงอ่ะ
ปากเลยแล้ว
จริงๆไม่ต้องปรุงเลย พริกทั้งนั้น แล้วนี่ดูดิให้ตกให้ตับมา
ไม่แล้วขอดูพริกบนตักก่อนนะแป๊บนึง
อืม
โอ้โห
อันนี้คุณสอบของแท้ครับมาฮะ
แต่ความถั่วเนี่ยดี
ลุยครับ
นะคะแห้งเออเดี๋ยวไปดีกินแห้งดีกว่า
อร่อยมากๆเลย เจริญพุงของจริงอ่ะ
ราคาก็สี่สิบห้าสิบนะอืม
ใช่ราคาดีด้วย แล้วให้แบบไม่น้อยนะนี่ อืมเต็มเต็มปากแดงแล้วดูดิดูพริกดิ
อืม
ลุยครับ
รายละเอียดใดๆอยู่ที่แคปชั่นนะคะ
อืม
แล้วอันนี้คือมาจากอะไร
น้ำซุปน้ำซุปก็ให้มา
หมายถึงว่านี่สั่งมาหรือมันมากับแห้งหรือมันมากับอะไร
เขาให้มากับกับแห้งอ่ะเป็นน้ำซุปอืม
อ๋อมากับแห้ง
นี่ซุปเล้งซุปเล้ง
โอ้แต่เขาก็ให้เป็นเล้งอย่างนี้มาเลยนะ
ครับลุยครับ
มาแล้วอันนี้เท่าไหร่ถ้ามีเล้งมาด้วยอย่างนี้
ไม่รู้เลยเขาให้มา
กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะคือกุ้งแพทอด
อืม อืม
กับอะไรนะเกี๊ยวกรอบหน้าโรงเรียน
เดี๋ยว อืม ชอบใหม่ๆเลย
เออชอบกินเกี๊ยวทอดอะไรอย่างเงี้ย
มา
อาหารง่ายๆอ่ะแต่มันอร่อยอ่ะ
ลุย อร่อยมาก
ใช่ไหมเออมันง่ายๆนะแต่มันอร่อย
ร้อยอ่ะ อืม
ทำไมกุ้งตัวจัมโบ้ขนาดนี้
ใช่ไม่มาเป็นแพรมามาแบบเดียวๆเลยอย่างนี้อืมลุยฮะ อร่อยมาก กรอบจริงอ่ะ เจริญพุงโภชนานะฮะมาตำได้ฟินราคาดีอร่อยสุดยอดครับเชียบ